น่าดูมากผู้จัดเมย์ปล่อยฟิตติ้งกรงดอกสร้อยพีเรียดรสแซบแค่ภาพก็ปัง สตาร์ทโปรเจกต์ละครเรื่องใหม่เรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับผู้จัดคนสวยสาวเมย์ ปทิดา กำเนิดพลอยกับกรงดอกสร้อย ผลงานแนวพีเรียดเข้มข้นเรื่องใหม่ของช่องสามที่นำแสดงโดยทีมนักแสดงดาวรุ่งของช่องนำทีมโดย ภณ ณวัสน์ ญดา นริลญา ตูนพิมพ์ปวี และมีนพีรวิชญ์รวมด้วยนักแสดงอีกคับคั่ง เช่น ปอณัฐวุฒิ ธัญญาธัญเรศ ตองภัครมัย มัดหมี่พิมพ์ดาว และอื่นๆ โดยผู้จัดเมย์เผยภาพฟิตติ้งแบบจัดเต็ม พร้อมแคปชั่นว่า เริ่มต้นละครเรื่องใหม่ กรงดอกสร้อย ฟิตติ้งเรียบร้อยแล้ว เดินหน้าลุยต่อเปิดกล้องถ่ายทำกัน นักแสดงทีมงานพร้อม บอกเลยว่าเรื่องนี้จัดคิวยากมาก นักแสดงคิวแน่นทุกคน รีบถ่ายรีบปิด จะได้รีบให้คนดูได้ชมกัน ฝากละครเรื่องใหม่และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ ทาง ไอ จี บริษัท at show it dot drama กันด้วยนะคะ แฮชแท็ก กรงดอกสร้อย แฮชแท็ก ละครพีเรียดดราม่าเจ้มจน